Wow, bro, wow. Look at the big cat. Big cat, bro. มา อืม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  Look at that big cat. ตัวโคตรใหญ่ หางโคตรใหญ่ ตัวโคตรใหญ่ อันนี้แมวบ้านผมเนี่ย ถ้าใครจำได้ลองไปดูคลิปนั้นดูนะ คลิปผลงานชิ้นโบแดงนะ เออก็คือตัวนั้นแหละผู้ชม แต่เนี้ยมันโคตรใหญ่เลยโคตรอ้วน ความอ้วนของมันผู้ชม The fuck เออ